เรื่องราวต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการใกล้ตายที่มีจิตผูกพันและห่วงใยต่อสิ่งใดมากๆนั้น เมื่อตายไปอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ที่คอยอารักขาหรือพัวพันใกล้ชิดอยู่กับสิ่งนั้น งูเฝ้าทรัพย์ เป็นเรื่องเขียนที่บันทึกของท่านพระศรีวัดแก้วแจ่มฟ้า เรื่องนี้เกิดขึ้นนานมาแล้ว แต่เห็นว่ายังเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ จึงได้สรุปใจความของเรื่องมาเผยแพร่ต่ออีกในทางหนึ่งดังต่อไปนี้ ที่แถวทุ่งบางกะปิเมื่อ 80 ปีกว่ามาแล้ว ยังเป็นทุ่งนาป่าหย่อมในสมัยนั้น ได้มีบ้านเรือนของชาวไร่ชาวนายังมีไม่มากนัก พลเมืองของประเทศสยามทั้งประเทศในขณะนั้น มีนักเรียนได้รับคำสอนให้จำว่า 18 ล้านคน แม้จะมีคนไม่มากนัก แต่ก็มีขโมย โจร ชุกชุมมาก บางกะปิมีโจรชื่อ ไอ้ทองแดง ซึ่งเป็นหัวหน้าโจรใหญ่ เป็นที่รู้จักกันทั่วไป มันร้ายกาจมาก ชาวบ้านเกรงกลัวมันมาก นอนตาไม่ค่อยหลับ ที่บางกะปิสมัยนั้น ได้มีวัดอยู่วัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดบางกะปิ สมภารก็อายุมากแล้ว ชาวบ้านได้นับถือในความเมตตา และความซื่อตรงของท่านมาก พวกเขาได้ปรึกษาหารือกัน ตกลงกันที่จะนำเงินทอง รูปกระพันต่างๆที่มีไปฝากท่านสมภาร ท่านสมภารได้ทราบความทุกข์และความวิตกกังวลของชาวบ้าน ท่านจึงได้ยอมรับฝากไว้หลายสิบรายด้วยกัน ท่านสมภารได้จัดการจดบัญชี สิ่งของและรายชื่อเจ้าของแยกไว้เป็นห่อๆ ไม่ประปนกัน แล้วได้รวมทุกห่อใส่ไว้ในไห พอตกกลางคืน ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น ท่านจึงได้นำไหเงิน ทอง รูปพรรณเหล่านั้นไปขุดหลุมฝังไว้ที่ใต้ถุนฐาน ใต้ถุนฐานในที่นี้ก็คือเวท เวทในที่นี้ก็คือเวทกุฏิหรือ ส้วมพระนั่นเอง ท่านชรามากแล้ว ประมาณ3 ปีต่อมาโรคชราได้เบียดเบียนท่าน ท่านก็ถึงกับมรณภาพในที่สุด ชาวบ้านมัวแต่ทำไร่ทำนา จึงไม่ได้ทราบว่าท่านมรณภาพแล้ว ต่อมาเมื่อชาวบ้านรู้ว่าท่านสมภารที่รับฝากเงินทองไว้ได้มรณภาพไปเสียแล้วจึงได้พากันไปหาท่านสมภารใหม่ และได้พูดชี้แจงเกี่ยวกับทรัพย์ที่ฝากกันไว้ กับท่านสมภารเก่าเพื่อจะขอรับทรัพย์คืน ส่วนท่านสมภารองค์ใหม่ก็มีความเอื้อเฟื้อเป็นอย่างดีท่านได้พยายามตรวจค้นหาจนทั่วบริเวณกุฏิของท่านสมภารเก่าก็หาพบไม่ หากี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ไม่พบ จนชาวบ้านได้สิ้นหวังก็พากันกลับไปในที่สุด ต่อมาอีกประมาณ 6-7 เดือน ในวันหนึ่งท่านสมภารใหม่ได้เดินไปที่ฐานหรือที่เวทนั่นเองก็ได้เห็นงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาทางใต้ถุนฐานนั้น แล้วก็เลื้อยเลยเข้าไป ในพุ่มของต้นน้ำพุงดอ ไม่ไกลกันนักในวันต่อๆมาท่านสมภารใหม่เมื่อท่านไปฐานหรือว่าไปส้วมท่านก็ได้พบงูตัวนี้ค่อยๆเลื้อยไปในอาการเชื่องช้าอย่างเนืองๆจึงทำให้ท่านสมภารใหม่ ฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ ชลอยว่าท่านสมภารเก่า เมื่อมรณภาพไปแล้ว จิตคงจะ ปะวิงห่วงใยถึงทรัพย์ที่รับฝากเอาไว้เป็นแน่แท้ จึงได้ไปบังเกิดเป็นงูแน่ๆเลย เพื่อมาดูแลบริเวณที่ฝังทรัพย์อยู่เสมอๆด้วยความห่วงใยละกะมัง ท่านสมภารใหม่จึงได้พูดกับสงฆ์ในวัดนั้นให้ทราบความคิดเห็นของท่าน และขอให้สงฆ์ทั้งหลายได้งดใช้ฐานนั้นชั่วคราวเพื่อให้มูดคูดในฐานนั้นค่อยๆแห้งลง ท่านจะขุดค้นดู ครั้นเมื่อหยุดใช้ฐานได้ประมาณ15 วัน ท่านจึงได้ขอแรงให้ช่วยกันขุดบริเวณที่งูเลื้อยที่ใต้ฐานที่งูเลื้อยผ่านนั้น เมื่อขุดลงไปไม่ลึกเท่าไหร่นักก็ได้พบไห ที่ท่านสมภารเก่าได้ฝังเอาไว้ เมื่อนำไหนั้นขึ้นมาไปเปิดบนที่กุฏิก็มีห่อทรัพย์และมีชื่อเจ้าของทรัพย์ที่ติดอยู่ทุกห่อจนท่านสมภารเก่าทำไว้เรียบร้อยดีมากท่านสมภารใหม่จึงให้ไปแจ้งกับชาวบ้านให้รับทราบเพื่อจะได้มารับทรัพย์ของตนเองกลับคืน เมื่อชาวบ้านทราบก็ดีใจเป็นอย่างมากได้พากันมารับทรัพย์สมบัติของตนเองคืน ปรากฏว่ายังอยู่ถูกต้องครบถ้วนทุกรายไป ทุกคนต่างได้กล่าวสรรเสริญขอบคุณท่านสมภารเก่าและท่านสมภารใหม่ และได้พากันถวายลาภผลแก่ท่านสมภารใหม่ตามสมควร ในฐานะที่มีบุญคุณแก่พวกเขาตั้งแต่พบทรัพย์และคืนทรัพย์เจ้าของไปเรียบร้อยแล้วท่านสมภารใหม่ก็ได้สังเกตดูงูตัวที่มันเลื้อยมาให้เห็นอยู่เสมอตรงที่ขุดพบไหทรัพย์ แต่ไม่พบเห็นงูตัวนั้นอีกเลย การที่งูเลื้อยมา ไปให้ท่านสมภารใหม่เห็นนั้นท่านสมภารใหม่ ได้สันนิษฐานไว้เป็นข้อๆดังต่อไปนี้ 1. งูที่เลื้อยมา อาจจะมาดูสถานการณ์ที่ฝังทรัพย์ด้วยความห่วงใย ของชาวบ้านที่รับฝากและ ฝังไว้ตรงนั้น 2. เลื้อยมาตรงที่ฝังไว้ เพื่อให้ท่านสมภารใหม่คิดขึ้นได้และได้ขุดค้นหาทรัพย์คืนให้กับชาวบ้านต่อไป เมื่อท่านสมภารใหม่ได้ปฏิบัติตามที่ปรารถนาแล้วงูสมภารเก่า ก็หมดความห่วงใย จึงเลื้อยไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่และไม่ต้องวนเวียนมาที่ฝังทรัพย์นี้อีกต่อไป สิ่งลี้ลับในโลกนี้ที่เราคิดว่าไม่น่าจะมี ไม่น่าจะเห็นและไม่น่าจะเป็นไปได้ ยังคงมีอยู่ และยังเป็นอยู่ให้คนได้พบเห็นโดยบังเอิญ หรือให้พบเห็นได้ด้วยตาทิพย์ ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติธรรมของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนได้อภิญญา